จับเป็ดวัยรุ่นหายว้า ลงน้ำไปแล้วเป็ดวัยรุ่น พร้อมหัวโตเลยว้ายอย่า เด็กๆเป็ดที่ต้องการมาแล้วอ้าว เป็ดน้อย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่
บ้านย่า
มีอะไรพิเศษต้องมาถึงบ้านย่า
เออพี่ผู้จะมา มา มา
มา
มา
มา มาอะไรครับ
มาดูเป็ดดูห่าน
ดูเป็ดดูห่านทำไมครับเป็ดห่านออกลูกอีกแล้วเหรอ
ออกลูกเยอะมากเลยครับ
เยอะมากเหรอเห็นหรือยัง โอ้โหมีพี่วัวอยู่ตรงนู้นด้วยนะ อยู่ไหนอ่ะ นู่นไง เราอยากจับอ่ะเข้าถึงตัวได้ไหม น้องเป็ดก็หนีดิ ดูดิน้องเป็ดโตแล้วโอ้ดูห่านมันหนีเราไปอยู่นู่น แล้วก็นี่นี่เป็ดอีกเยอะเลย น้องเป็ดมาให้พี่ปื้มจับเร็ว เร็ว เฮ้ยเหมือนจะได้นะ เหมือนจะได้นะ
ได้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 
เหมือนจะได้นะ โอ้ยห่านอย่ากวน <laughs> น้องเป็ดมาเร็ว มันไปนู่นแล้วอะเราต้องไล่ออกไปทางนู้น
อ้าว
เอาเป็ดดำ
อ้าวมันจะไปเข้าหู
มีเด็ดมีเป็ดดำมีเป็ดขาว เป็ดดำ เป็ดดำหนีลงน้ำไปแล้ว พาดูที่เด็ดเลยเหรอ
เจ็บที่เด็ดที่สุดเลยอะ
ที่สุดวันนี้เลยเหรอ
นี้เลย
ไม่เด็ดกว่าน้องเป็ดอีกเหรอ
บอกนะสุดมากสุด
เด็ดกว่าน้องเป็ดอีกเหรอ อะไรนะ ในนั้นเลยเหรอ
นี่เลย
ตรงนี้เลย
กลุ่มนี้เลย
กรงนี้เลย
กลุ่มนี้
อ๋อไก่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  นู่นน้องเป็ดเต็มเลย
เข้ามาดูเลย
ในนี้เหรอไม่เห็นมีตัวอะไรเลย อะไร
ไข่
ไข่
มีสามฟอง
สามฟองไข่อะไรอ่ะ
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดเป็ดอะไรเป็ดเทศเหรอ
อัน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 นี้ใหญ่อันนี้อัน อันนี้บอกบอกเลยบอกเลย
ว่า
เออชีเด็ดแน่นอน
ทีเด็ดแน่นอนคือ
นี่
ว่า
เยอะมาก
โอ
ไข่เยอะมาก
้
ไข่เยอะ
นี่มันรังไข่เป็ด ขุมทรัพย์ไข่เป็ดนี่นะ
ใช่ขอลองหยิบหน่อย
ไม่จับหรอกมั้งกี่ฟอง ระวังแตกนะอุ้ย
ไม่เพิ่มนับให้ดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ายี่สิบ
สิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ประมาณสิบเจ็ดฟอง พี่ปลื้มนับมั่วเพื่อนๆประมาณรวมสองรังประมาณยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดฟองเลยโอ้โหอย่างเยอะเยอะมากเราอยากจับน้องเป็ดจับไง
อยากน้องเป็ดอะเข้าไปเลย
เข้าไปสิเข้าไปหาเลยแม่เป็ดใจดี
เข้าไปด้วย
โอ้โหเยอะมากกี่ตัวเนี่ย เราต้องมีคนดักสองฝั่งนี่มาเราจะจับเป็ดวัยรุ่นให้อุ้ยอุ้ยสะดุด จับเป็ดวัยรุ่นให้ว้าว ลงน้ำไปแล้วเป็ดวัยรุ่น <laughs> ไม่จับหรอกเนาะเราดูห่างๆก็พอนะ
อยากจับลูกเป็ดอ่ะ
ลูกเป็ดไปไหนแล้วล่ะ
นั่นไง
ไหน โอ้โหอยู่นู่นจะจับยังไงลำนอยน้ำอยู่ ต้องรอเขาเผลอนะเดี๋ยวรอเผลอเดี๋ยว เดี๋ยวไปจับกัน
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นก่อน
ดูอะไรอ่ะมีอะไรให้ดูอีกปลาเหรอ มีปลาเปล่าวันนี้ย่ามีปลาไหม
เราไปเราไปดูเราไปดูที่ที่ย่าเลี้ยงปลากัน
ได้ยังได้ยังโอ้ ว้าว
ว้าวว้าว
สองตัวเลย
โอ้
ได้ยังพี่ปื้ม เอาปลาหมอไหม
ไม่เอา
ปลานิลตัวนี้ผอมมากเห็นไหม ผอมหัวโตเลยว้ายอย่า เก็บดีกว่าเด็กๆมันกระโดดน้ำกระจายเลยเอาจะเอาตัวไหน
หนูหนูซื้อ
เอาตัวใหญ่ปล่อยก่อนเอาตัวใหญ่เลื่อนไปก่อน
โอเค
นี่เดี๋ยวพ่อจะจับให้ดูนะตัวใหญ่ ว้าวเด็กๆไม่ต้องกลัวปลานิลตัวใหญ่
โอเค เหลือปลาหมอ
นี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน
ปลาหมอปลาหมอใช่ไหม
เดี๋ยวจะจับให้ดู
ปลาหมอใช่ไหม
ปลานิลจับปลานิลให้ดูก่อน ปลานิลอย่าดื้ออย่าดื้อเราจะจับให้อยู่ นี่ เย่ ปล่อยไปเลยฟิวอ่ะเอาตัวเล็ก
หนูหนูจะตักเอง
เอาตักเลย
อ้า
โอเค
ได้สามตัวเลย
ได้เลย ปลานิลทั้งสามตัวเลย
วันนี้มีหนามไหม
มีครับมีกระโดงหลังและมีเงี้ยงดูนะ
ไม่
จุ้ง จับดิจับได้ปลานิล ไม่โหดหรอก
ปลาดินปลาดินตรงไหนอ่ะ
ใจดี หืม
มันตกจับตรงไหนอ่ะ
จับนี้ไงปลานิลไม่ค่อยดื้อหรอก
จับตรงหัวใช่ไหม
เนี่ยจับตรงเนี้ยจับตรงตัวเลยจับตรงหัวเนี่ยมันไม่ดื้อหรอก ปลานิลไม่ดื้อเท่าปลาหมอ
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลานิลเหมือนกันเอาตัวนี้ตัวนี้ไม่ดื้ออ่ะ จับหัวดู
ไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีไม่ดีจับหัวเลยจับหัว จับหัวไว้มันจะปลอดภัย
ไม่ บอกหนูบอกแล้วว่านี่
สองตัวปลาอะไรดูออกไหม
ปลาหมออันนี้ปลาหมอหนูรู้
แน่ปลาหมอของจริงเลยนี่ล่ะตัวสุดท้าย
ปลาดิน
ฮะ
ปลานิล
ดูดีๆดูดีๆ
ปลาหมอ
ปลาหมอ น้องเป็ดขึ้นมาแล้วน้องห่านด้วย น้องเป็ดน้อยอยู่ไหน เป็ดน้อยอยู่ไหน เจอยัง อ้าวเป็ดน้อยไปแล้วเหรอ เป็ดน้อยหนีไปแล้ว อ้าว โดนปลากินไปหรือเปล่า นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เขาซ่อนอยู่ตรงนี้กันเดี๋ยวเราสวิงช้อนเลย
ขอหน่อย
ช้อนได้เดี๋ยวพ่อจะช้อนให้ช้อนแบบเบาๆ เด็กๆเป็ดที่ต้องการมาแล้วอ้าว เป็ดน้อย
มันจะปูเจ็บไหมโอ้
จับเบาๆนะ
มันโยนใช่ไหม
อ่อนโยนอ่อนโยน
มันจะไปมันจะแกวกแกวกไหม
จับสองมือจับสองมือ
จับสองมือเลย
สองมืออย่างนี้เหรอ มันได้อยู่
ไม่ใช่จับสองมืออย่างนี้
เอา
ว้าว
เอา อุ้ม อุ้มเลย
ทำไมอ่ะ
จับจับให้แม่จับแบบนี้
อ่ะจับจับสองมือ
หลุดนะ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 
ไม่มันไม่ทำอะไรมันไม่ทำอะไร
ดิ้นก็ไม่ต้องกลัว มันไม่กัดหรอก
จับดีๆ
นี่ กลัวเหรอกลัวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโอ้ยทำไมทำแรงขนาดนั้น
น้องเป็ดโอ้ยปล่อยเบาๆ ปล่อยเบาๆ
อ่ะจับสิจะถ่ายรูปให้
หัวใจมันเต้นแรงมากตอนเนี้ย
มันดื้อไงมันกำลังสะบิด
มันตกใจ ไปปื้มหัวใจมันเต้นแรงมากมันตกใจ น้องโป้จับเร็ว อืมน้องโป้ยังจับเลย
ลูบหัวมันลูบหัวมัน
อ่ะลูบหัวลูบหัว อู้ อุ้ยหอมด้วย <laughs> พี่ปื้มน้องโปรดหอมน้องเป็ดมาเร็ว หอมมะพี่ปื้มหอมมะ
ออกไม่ได้หรอก
<laughs> หอมมะ อืมลูบหัว ยังมีอีกหลายตัวเลยเนาะ
เราจับมาเล่นไม่ได้เดี๋ยวน้องเป็ดจะตาย
ปล่อยยัง ปล่อยเลยมะ
ไปเลย
ปล่อยแล้วนะ
หาแม่มันได้แล้ว
เอาดูนี่มันจะวิ่งหาแม่ไหมไปเร็ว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  <laughs> ดูนี่มันไปหาแม่มันถูกเปล่า นู่นไปหาแม่มันแล้วเด็กๆเห็นไหมแม่มารับด้วย ใช่ ไปหาแก๊งมันยัง
เฮ้ยแก๊งวัยรุ่น
ไปหาแก๊งวัยรุ่นเหรอ
เฮ้ยแก๊งวัยรุ่นแล้ว
นู่นแก๊งเด็กน้อยอยู่นู่น
แก๊งเด็กน้อยอยู่นู่น
นั่นไปรวมแก๊งกันแล้วเว้ย โอเควันนี้ก็พามาสนุกสนานกับสัตว์เลี้ยงที่บ้านย่าเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีคร
บ๊ายบายัสวัสดีครับพี่ปื้มแม่มันมาแล้วแม่มันมาแล้ว
บ